สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางมูลนะครับเนาะ นั่งเรือนะครับนี่หัวเรือนะครับเนาะ นี่แม่น้ำมูลนะครับเนาะ แม่น้ำมูลนะครับ วันนี้จะไปเที่ยวป่า
มันล่องเรือมาหาปลา
กับ ไปหาเก็บขี้ตกนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเนาะที่ให้ความเมตตาสงสารกับนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะทุกช่องทุกพันธมิตรนะครับเนาะ ที่ผมไปวางลิงก์ฝากลิงก์ไว้ ที่ให้พื้นที่ผมนะครับผมกับที่ผู้ใดที่ จะเข้ามาห้อง ห้องบ้านนักล่าเห็ด Channel ก็รอสักก่อนนะครับแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ รอสักก่อนนะครับเนาะจักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้ให้ผู้คนนะครับเนาะ นะครับ น้ำมูลนะครับ สวยงามเลยนะครับ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับเนาะที่ให้ความเมตตานะครับกับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะ เสียงทุกคนก็จับไม้จับมือกันไปนะครับเนาะร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะทุกบ้านทุกหลัง นี่นะครับแม่น้ำมูลนะครับริมแม่น้ำมูลตั้งแต่ก่อนนี่มีแต่กระชังปลานะครับ เพราะว่าเลี้ยงปลาเยอะนี่บ่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ กำไรบ่มีนะครับเนาะ ก็พากันหยุดไป พายเรือข้ามมูล สองนาทีแล้วยังบ่ทันถึงนะครับแสดงว่าแม่น้ำมูลกว้างแฮง มันนี่ก็มากับยายหนูคือเก่านะครับสองเฒ่านะครับเนาะ อยู่บ่เป็นสุขเมื่อใดบ่ได้เข้าป่านี่ว่าอยู่บ่เป็นนะครับป่าสิง เพิ่นครับเห็นบ่ครับต้นกระโดนงามงามนะครับ กระโดนน้ำนะครับคนไทยเขาเอิ้นจิกนะครับจิก ต้นจิกนะครับเนาะ เขาเอิ้นต้นจิกละ แต่ถ้าเป็น กุกจิกบ้านเฮานี่ห่วยเฮ็ดเสาได้หมดแล้วครับ กับจะถึงแล้วนะครับเนาะ จะถึงฝั่งแล้ว ยายหนูก็พายเรือเก่งอยู่ตัวนี่ อันนี้น้ำยังหน่อยนะครับ ถ้าน้ำหลายน้ำขึ้นน้ำมาช่วงเดือนอ่ากันยานะครับโอ้ยน้ำหลายนะครับ กรกฎาสิงหากันยานะครับน้ำหลายน้ำท่วมเลยนะครับเนาะอันนี้จะฮอดพังแล้วฟังแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ
ถึงฝั่งฝัน
<coughs> ขอบคุณ
มีแต่ผู้ชายพายเรือเหมือนผู้หญิงพายเรือพามางุมหอยเด้อพี่น้อง
บ่แม่นอันน่ะผู้ชายพี่เป็นผู้ชายพายเรือตัวผู้หญิงเอ่อผู้ชายพายเรือ ผู้หญิงนิ่งยิงเรือมัดซะก่อนครับมัดเหือก่อนลงเท้ามาเนี่ยเด้อเฒ่าโอ้ยเดี๋ยวนะครับเด้อนี่แหละครับมากันใหญ่หนูเดี๋ยวเปลี่ยนเหือเอาเหือเข้ามาใหม่ก่อนเข้าบ่ได้เออมามาอืมจะลื่นเลยดีจะบ่รองเท้าซื้อมาให้ใหม่ลมก็แห้งนะครับลมดีบรรยากาศดีนะครับลมวอนๆ
เที่ยวบรรยากาศ
คืนนี้ฝนตกนะครับ
ป่าบรรยากาศดีแฮง
ช่วงตีสองนะครับฝนตก
ต้นอันนี้ที่งามจะใช่อะไร
ง่วงช้างตัวนี้
ต้นอะไรสวยมากเลย
อันนี้คือสมุนไพรนะครับผู้ผู้ผู้บางคนเพิ่นเอิ้นดอกง่วงช้างนะครับเป็นบ่ดอกมันจะคือง่วงช้างนะครับนี่เป็นสมุนไพรคือกันนะครับนี่ง่วงช้างนะครับเนาะนี่เฮาต้องฮู้สมุนไพรบัดมีโอกาสผมก็จะทำคลิปสมุนไพรคือกันนะครับเนาะแนะนำสมุนไพรให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราเบิ่งนะครับเนาะ
จะไปหอดไป
นี่ละครับ บรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำมูลนะครับเนาะสวยงามนะครับครับเป็นป่าบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะนี่ก็อีกเป็นฝากหนึ่งนะครับเนาะก่อนถ้าจะเข้าป่าก็เป็นที่โล่งนะครับแถวนี้น้ำท่วมเบิดนะครับเนาะ เห็นปะครับนี่ ตัวนกนกบินแล้วนะครับตัว นี่เพิ่นก็มาว่านเขานะครับ เจ้าของเพิ่นมาว่านเขามันเป็นหนอง นะครับเป็นหนองบัวหนองเขาเพิ่นก็มาไถ ไถได้นะครับเนาะ นะครับเสียงลมลมนะครับนี่ดังวื้อวื้อลมนะครับเนาะ บรรยากาศ การชมป่านะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะครับเนาะ เข้ามาป่าก็จะพ้อสัตว์ป่านะครับ เป็นนกนะครับ เป็นกานะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจกับนักล่าเห็ด Channel ทุกคนนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นขาใหม่ขาประจำขาจรนะครับเนาะ แต่เห็นคลิปนักล่าเห็ด Channel ก็ เบิ่งให้แหน่เด้อจักห้าจักสิบนาทีก็ยังดีนะครับจัก นิดนึงก็ดีนะครับแวะมาชมนะครับเนาะ นี่เขาเพิ่นก็งามแล้วนะครับนี่เพิ่นหว่านก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ เนื้อที่ตัวนี้ประมาณเจ็ดไร่เพิ่นละของเพิ่นนะครับเนาะ ฝั่งที่ผมอยู่นี่คือฝั่งเอ่อ อำเภอกันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณผู้ กด Subscribe นะครับ ให้กับนักล่าเห็ด Channel โดยดีตลอดมา ก็ขอบคุณ พี่สาวนะครับที่น่ารักนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปแวะไปเล่นไปหานำ ได้ยินว่า ไปเลี้ยง ไปงานเลี้ยงมื้อเช้านี่ก็บ่ได้แวะเข้าไปก็เลยบ่ได้เข้าไปเพราะว่าแอดมินเพจ เพิ่นมาเล่นกับนักล่าเห็ด Channel อยู่แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ให้กำลังใจ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ นักล่าเห็ดก็ จะขอลงนะครับเนาะ เพียงแต่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ